อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
ทุกคนมีความรู้สึกประมาณว่าทำไมชีวิตที่เราใช้ไปแต่ละวันเนี่ยมันทำให้รู้สึกเหนื่อยมากๆเลย ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันตึงเครียดมากจนเกินไปหรือเปล่าครับ บางทีในแต่ละวันที่เราใช้อะเรามักจะคาดหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้น เราคิดว่าเราจะต้องทำให้เต็มที่ที่สุดทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ต้องผูกมิตรสัมพันธ์กับใครก็ตามที่รักเราแล้วเราก็รักเขา ต้องทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุด ในคำคมเหล่านี้เป็นสิ่งที่อาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้ใช่ไหมครับ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำตอนนี้ให้ดีที่สุด ซึ่งคำเหล่านี้นะครับ บางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกกดดันตัวเองมากจนเกินไป จนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร จริงๆแล้วเราคือใคร ความสุขของเราเป็นยังไงกันแน่ ไม่แน่ว่าบางทีเราอาจจะเอาพวกสภาพแวดล้อมทางสังคม ความคาดหวังทางสังคม ค่านิยมต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มาครอบงำเราไว้ แล้วเราก็ต้องทำตามตามเส้นทางที่คนอื่นเขาต้องการ ที่สังคมเขาบอกว่า เออ สิ่งนี้มันดี ซึ่งสิ่งเหล่านั้นบอกเลยนะครับว่าเราจะรู้สึกเสียดายชีวิตที่ผ่านมามากๆ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ทำไมเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันทำให้ตัวเราเนี่ยไม่มีความสุขนั่นเอง ในหนังสือที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปนี้นะครับ ก็คือช่างมันเถอะ อีกไม่กี่ปีเราก็เป็นเถ้าธุลีกันหมดแล้ว ผมชอบหนังสือเล่มนี้มากๆนะครับ มันทำให้เราเนี่ยได้กลับมาถึงตัวเองนะครับ ว่าถ้าตัวเองเหนื่อยมากๆเนี่ย เราควรที่จะพูดคุยกับตัวเองยังไง ตั้งคำถามกับตัวเองยังไง มีคำพูดอะไรหรือข้อคิดอะไรที่สามารถปลอบใจเราได้ ให้กำลังใจเราได้ ในวันที่เราเหนื่อยล้านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาบอกนะครับว่าข้อคิดที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้าง ความสุขของเราคืออะไร และอะไรที่ทำให้เราสบายใจ ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ คือการใช้ชีวิตอย่างสบายๆ และไม่เหนื่อย ค่อยๆลดการทำเพื่อคนอื่นทีละนิด และทำเพื่อตัวเองมากขึ้นครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะ ถ้าเราพยายามทำเพื่อคนอื่นมากจนเกินไปเนี่ย ว่าคนอื่นเขาต้องทำแบบนู้นแบบนี้ คนอื่นเขาสั่งเราก็ต้องทำ เราอาจจะเป็นผู้น้อยกว่า เป็นตำแหน่งที่น้อยกว่า หรือเป็นลูก เป็นหลานอะไรเงี้ยซึ่งบางทีนะครับ เราอาจจะต้องยืนหยัดด้วยตัวเองสักนิดหนึ่งว่า เออ จริงๆแล้วการทำสิ่งที่เป็นความคาดหวังของคนอื่น มันไม่ใช่ความสุขของเรา เราไม่จำเป็นจะต้องไปคนขวางโลกไปปฏิเสธเขาตรงๆ หรือขวานผ่าซากขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือค่อยๆถอยออกมา หรือค่อยๆบอกเขาไปว่า เออ สิ่งเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เรามีสิ่งที่ต้องการเป็นแบบนี้ ให้พยายามพูดกับเขาตรงๆนะครับ ผมเชื่อเลยว่าถ้าเขารักเรา เขาให้เกียรติเรา เราก็เห็นว่าความสุขของเราเนี่ยมันเป็นความสุขของเราจริงๆอะครับ เขาก็จะให้เวลาของเรา แล้วก็ไม่ได้ไปคาดหวังหรือบังคับเรานะครับ เราก็จะใช้ชีวิตด้วยความสุขของเราได้เต็มที่มากขึ้น เราอาจคิดว่าวันนี้เราทำอะไรไม่ได้เลย แต่จริงๆแล้วเราเปลี่ยนมุมมองว่าเราผ่านอะไรมาได้อีกตั้งมากมาย มันคือการขอบคุณนะครับว่าในแต่ละวันที่ผ่านมาเนี่ย ในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้ว มันมีเรื่องเครียดอะไรต่างๆนานามากมายอะ ให้ลองหันกลับมาดูว่าในแต่ละวันที่เราใช้ไปเนี่ย มันมีเรื่องอะไรบ้างที่มันน่าขอบคุณ มีเรื่องอะไรบ้างที่มันสามารถซาบซึ้งกับมันได้ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็คือซาบซึ้งกับสิ่งที่มันเล็กน้อยมากๆนะครับ ยิ่งเรามีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย รู้สึกว่า เออ มันยังมีคนอีกมากมายอะครับ ที่เขายังไม่มีเท่าเรา มันยังมีคนอีกมากมายที่ยังอยากมีเหมือนเรา อยากเป็นเหมือนเรา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีมากขึ้น รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันแย่ๆ มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งของในชีวิตนี้ เท่านั้นเอง มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเรา ถ้ารู้สึกเหนื่อย สิ่งแรกที่ควรทำคือการพักผ่อน เพราะร่างกายและจิตใจเนี่ยเรากำลังเหนื่อยล้า หากได้พักเต็มที่ร่างกายจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยล้าทางจิตใจไหมครับ สิ่งนี้มันสะท้อนความเหนื่อยล้าทางร่างกายของเราด้วยเนาะ ถ้าเราสามารถที่จะไปผ่อนคลาย ไปนวด ไปนอน ไปพักผ่อนนะครับ ไปเล่นเกม พยายามพาตัวเองเนี่ยไปในความบันเทิง ไปตามความอิสระที่เราต้องการนะครับ อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ว่าสิ่งนั้นอ่ะ มันจะไม่ได้สร้างรายได้ ไม่ได้ทำให้เกิดความรู้ต่างๆ เกิดทักษะต่างๆอ่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องแบบนั้นก็ได้นะครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการ หรือไม่ทำอะไรเลยก็ได้นะครับ สิ่งนี้ถือว่าเป็นการพักผ่อน อีกไม่กี่คลิปครั้งหน้านะครับ ที่ผมจะมีรีวิวหนังสือเกี่ยวกับการพักผ่อนเนาะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยได้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์การพักผ่อนว่า เออ จริงๆแล้วเนี่ยการพักผ่อนเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามรับฟังกันเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นคลิปที่น่าจะยาวมากๆ แล้วก็ละเอียดมากๆนะครับ ผมเชื่อเลยว่าถ้าคุณดูคลิปนี้จบเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะพักผ่อนโดยที่ไม่รู้สึกผิดได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเค งั้นกลับมาต่อ เพราะฉะนั้นความสุขของเราเนี่ย เรื่องของจิตใจและก็ร่างกายเนี่ย มันมีความเกี่ยวโยงกันนะครับ ถ้าเราสามารถทำให้ร่างกายเนี่ยมันฟิตปัง มันมีผ่อนคลาย หรือมันมีความสุขเนี่ย จิตใจของเรามันก็จะมีความสุขไปด้วย เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าทุกวันนี้คนที่เขาออกกำลังกายเนี่ยจิตใจของเขาเนี่ยมันก็จะสดใสไปด้วย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหันมาออกกำลังกายสักนิดนึงในตอนเย็นหรือช่วงเช้านะครับ มันก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันเตรียมสภาพที่มันดีมากขึ้น แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงมีกล้าม หรือเป็นนักวิ่งมาราธอนขนาดนั้นอ่ะ คือเราไม่ได้เป็นนักกีฬาเนาะ เราแค่ออกกำลังกายเพื่อให้จิตใจของเราอ่ะมันเฟรชมากขึ้น มันดีมากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายให้มันหนัก ต้องเหนื่อยขนาดนั้น แค่ให้ร่างกายรู้สึกดีมากขึ้นได้แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ งานที่เป็นวันของวันพรุ่งนี้ค่อยจัดการพรุ่งนี้ สงวนความซีเรียสตัวเองมาไว้ใช้ตอนจำเป็นดีกว่า คือบางคนเนี่ยพยายามแบบขยันเนาะ มันมีคำพูดของผู้บริหารคนหนึ่งเขาบอกว่าตั้งแต่ที่เราเรียนจบมาเนี่ยเรื่องของงานเนี่ยมันจะไม่มีวันจบเลยนะครับ เราเรียนจบแค่ตอนจบเนาะ แต่พอเราทำงานอ่ะมันจะไม่มีวันจบ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงการทำงานหลายๆอย่างว่ายิ่งเราทำงานขยันมากเท่าไหร่อ่ะงานมันก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักให้ได้ว่าพอให้เราขยันขยันขยันมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็เคลียร์ได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้น เราไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ทั้งหมดของงานเนาะ เพราะว่ามันจะมาอยู่เรื่อยๆนั่นเอง เราก็ควรที่จะแบ่งสัดส่วนนะว่าเอองานวันเนี้ยเราสามารถทำวันนี้ได้เพราะมันส่งวันนี้หรือมันต้องเตรียมวันนี้ แต่ถ้างานวันอื่นเนี่ยมันสามารถทำวันอื่นได้ เราก็ต้องทำวันอื่นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอางานวันอื่นมาทำวันนี้ มันจะทำให้วันนี้ของเราอ่ะมันไม่มีความสุข แล้ววันเวลาที่มีช่วงเวลาที่จะพักผ่อนเนี่ยมันก็จะน้อยลง ซึ่งนั่นมันก็จะหมายความว่าจิตใจของเราสภาพของเราเนี่ยมันก็จะแย่ไปด้วย แล้วในวันพรุ่งนี้ของเราอ่ะมันก็จะแย่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะแบ่งสรรเวลาให้มันชัดเจนเนาะ อย่าพยายามขยันมากจนเกินไปอ่ะ ให้แบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนว่า เออ ตอนนี้ทำได้วันนี้ก็คือวันนี้พอ แล้ววันพรุ่งนี้ก็ปล่อยให้เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ บางครั้งการหนีก็เป็นความก้าวหน้า เพราะเราเป็นคนกำหนดทิศทางว่าทางไหนคือข้างหน้าสำหรับเรา สู้เอาพลังและเวลาไปใช้กับสิ่งที่สำคัญของเราดีกว่าครับ ถ้าเราเนี่ยได้หนีในสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ตรงหน้าของเราเนาะ มันไม่ได้หมายความว่าเราแพ้หรือเราถอยหลังอะไรเลย มันอาจจะหมายถึงว่าเราเนี่ยได้เลือกเส้นทางในสิ่งที่เราต้องการเองจริงๆ เราเนี่ยเป็นการทดลองนะว่าเออถ้าไปทางเนี้ยมันไม่ใช่ แล้วก็แค่ย้อนกลับมา แล้วก็ไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันไม่มีผิดไม่มีถูกเลย มนุษย์เราเนี่ยมันมีขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยต้อง explore เพื่อหาเรื่องของประสบการณ์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกับเราว่าเออสิ่งเนี้ยมันสำคัญกับเราจริงๆ แน่นอนว่ามันอาจจะรู้สึกลำบากบ้าง รู้สึกอยากหนีบ้างนะครับ แต่ถ้ามันสำคัญกับเราจริงๆอะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะหนีบ้างนิดหน่อย แล้วก็ค่อยกลับไปที่เดิมได้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าได้เหมือนกัน การรักตัวเองไม่ใช่เพียงรู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้ได้หรือเก่งกว่าคนอื่น แค่รักตัวเองในแบบที่เป็นก็พอ บางคนเนี่ยตั้งความคาดหวังของตัวเองสูงมากๆนะครับว่าเออถ้าเราจะรักคนอื่น หรือรักตัวเองได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำประโยชน์ให้คนอื่น หรือทำประโยชน์ให้ตัวเองถึงจะรักตัวเองได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันไม่จำเป็นเลย ถ้าเราสามารถยอมรับตัวเองว่าเออตัวเองเป็นแบบนี้ได้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะรักตัวเองได้อย่างแท้จริงแล้วนะครับ เพราะว่าการยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นเนี่ยมันคือการยอมรับทั้งข้อดีข้อเสีย ในวันที่เราย่ำแย่ในวันที่เราดีมากๆ สิ่งเหล่านี้นะครับมันคือตัวเราทั้งนั้นเลย อย่าคิดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันผิดพลาดฉันเป็นอะไรเนี่ยฉันเป็นใครอะไรเงี้ยนะครับ อย่าไปคิดต่อต้านตัวเองแบบนั้นนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยมันไม่มีใครที่จะทำตามในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้ยอมรับไปเลยว่าสิ่งนี้มันคือส่วนหนึ่งของเรา แล้วคนอื่นเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆคน ตามหามาตรฐานความสุขของตัวเอง ไม่ต้องเทียบกับคนอื่น มันตามหายาก แต่หากค่อยๆตามหามันจะดีกับเรามาก มาตรฐานของเราเนี่ยบางทีเราอาจจะอยากได้แบบนั้นแบบนี้นะครับ เราลองสำรวจดูสิครับว่าถ้าเราตั้งแบบนี้มันมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า มันมีคนอื่นมาตั้งความคาดหวัง หรือมาตรฐานตรงนี้ของเราหรือเปล่า ถ้าเราสามารถรู้ได้นะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะเราตั้งด้วยตัวเอง มันมีคนอื่นมาบอกแบบนั้นแบบนี้ว่าอันนั้นดีว่าอันนี้ดี สิ่งเหล่านี้มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเลยคิดว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เป็นมาตรฐาน สิ่งที่คนอื่นเขาเป็นกัน แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมครับ เราควรที่จะหามาตรฐานที่เป็นเส้นของตัวเองว่า เออ เราทำแค่นี้คือไหว เรามีมาตรฐานประมาณนี้โอเค คือไหว สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะดีกับตัวเรามากๆเลยในอนาคตเนาะ แม้ว่าเราจะไม่เก่งอะไรสักอย่าง มีข้อบกพร่องมากมาย แต่เรามีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในแบบที่เป็น จะต่อจากข้อแรกๆเนาะ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะคิดว่าจะต้องเก่งอะไรสักอย่างนึง จะต้องเก่งศิลปะ เก่งคณิตศาสตร์ เก่งโอลิมปิกต่างๆเนี่ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันไม่ได้บ่งบอกว่าเราควรที่จะมีความสุขหรือไม่มีความสุขเลยนะครับ มันมีคนหลายคนเหมือนกันเนาะที่แบบทำสิ่งต่างๆที่เก่งมากๆ แต่ก็ยังไม่มีความสุข ก็ยังรักตัวเองไม่ได้อยู่ดี สิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือการยอมรับเนาะว่าความสุขแบบเนี้ยมันคือส่วนหนึ่งของเรา ความสุขของเรามันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยคนนั้นเขาไม่มีความสุข คนนั้นเขามีความสุข คืออย่าพยายามไปบอกแบบนั้นเนาะ บางทีเขาอาจจะมีความสุขลึกๆของเขาก็ได้ เราแค่ไม่รู้ การแสดงพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนั้นก็ได้ เราแค่ไม่รู้เท่านั้นเอง ซึ่งแบบนี้นะครับ สามารถสะท้อนกับตัวเราได้ว่า เออจริงๆแล้วเราจะแสดงออกเป็นยังไง หน้าตาเราอาจจะเศร้าแต่ในใจของเราอาจจะมีความสุขมากๆก็ได้ แต่นั่นมันคือความสุขของเรา เราอาจจะมองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีความสุขในสายตาของคนอื่นนะครับ แต่นั่นก็เป็นสิทธิ์ของเราว่าความสุขของเราก็คือสิทธิ์ของเรา เลิกใช้คำว่าต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จากทั้งตัวเองและผู้อื่นให้ได้มากที่สุด เปลี่ยนเป็นคำว่าอยากทำอย่างใจจริง ก็พอแล้วนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ มันคือการที่เราเนี่ยต้องหันเหตัวเองว่า ถ้าสิ่งนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนความคิดให้ชอบมันได้อะ สิ่งนี้มันจะดีต่อตัวเราในอนาคตมากกว่า มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีความทุ่มเท มีความสุขกับสิ่งนี้ได้มากกว่า เพราะถ้าเราเนี่ยคิดในแต่ละอย่างเนี่ยว่าต้องทำ ต้องทำ ต้องทำ ต้องทำเนี่ย มันคือการให้บังคับตัวเองว่าเราจะต้องลุกขึ้นตาแหกขี้ตาขึ้นมาเพื่อที่เราจะต้องทำสิ่งเนี้ย ซึ่งมันจะทุกข์ทรมานมากๆ แล้วเราเนี่ยจะไม่สามารถดำดื่มไปกับสิ่งนี้ได้เลยนะครับ ระวังการคิดแบบเหมารวม สิ่งที่เราทำพลาดวันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ลองมองหาสิ่งที่เราเคยทำในอดีตดูก็ได้นะครับ ในอดีตเนี่ยที่ผ่านมานะครับ มันก็มีขึ้นมีลง มีสิ่งที่เราทำได้ดี แล้วก็ทำได้ไม่ดี ต่อให้เราเก่งมากแค่ไหนก็ตามเนี่ย ผมเชื่อเลยนะครับว่ามันจะมีวันที่เราพลาด แล้วก็พลาดแบบพลาดเลยนะครับ คือพลาดแบบไม่น่าจะพลาดได้ แต่ก็พลาดได้อยู่ดี สิ่งนี้นะครับ คือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับหลายๆคน ถ้าเราสามารถเข้าใจได้แบบนี้นะครับ ความคิดแบบเหมารวมว่าทั้งชีวิตของเราจะต้องเป็นแบบนั้น มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าเวลาเขาเจอปัญหาอะไรเนี่ย เขาก็คิดว่าทั้งชีวิตของเขาเนี่ยมันล่มสลายแล้ว ทั้งชีวิตของเขามันล่มจมแล้ว ซึ่งสิ่งนี้นะครับ มันไม่ได้บ่งบอกว่าทั้งชีวิตจะเป็นแบบนั้นเลยอะ มันเพียงเป็นเพียงแค่ความคิดของเขาในหัวของเขาเท่านั้นเอง ผมยังเห็นเลยนะครับว่าในแต่ละวันเมื่อวานอะไรเงี้ย เขายังทำได้ดีเลยอะ แต่เขากลับมาโทษตัวเองว่าทั้งชีวิตของเขาเป็นแบบนั้นไปแล้ว ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับสุขภาพจิตของเราสักเท่าไหร่นะครับ หากจิตใจเหนื่อยล้า ลองยืดเหยียดร่างกายดูก่อน เมื่อร่างกายผ่อนคลาย จิตใจเราก็จะดีขึ้นตาม ร่างกายของเรานะครับ มันเชื่อมต่อกับตัวเรามากๆเนาะ พอร่างกายของเรามันผ่อนคลาย จิตใจของเรามันก็จะผ่อนคลายไปด้วย ลองสังเกตตัวเองง่ายๆเนาะ ถ้าเราไปอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เราชอบ อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ผมก็ชอบมากๆเนาะ ในวันที่ผมรู้สึกเครียดหรือเกร็งกล้ามเนื้อมากๆเนี่ย พอผมไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันชอบมากๆนะครับ มันก็ทำให้ร่างกายของผมเนี่ย มันผ่อนคลายไปโดยปริยาย มันมีความสุขไปโดยปริยาย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เลยฮีลจิตใจของผมเนี่ยที่มันเหนื่อยล้าอยู่ก็ถูกฟื้นฟูไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะรู้จักการผ่อนคลายหรือพาตัวเองไปในสถานที่ที่ผ่อนคลายนะครับ ก็จะช่วยทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันฟื้นฟูได้ดีมากขึ้น การนึกถึงเรื่องที่ไม่จำเป็นก็สำคัญกับชีวิตเราเหมือนกัน แม้มีเวลาเพียงเล็กน้อย ก็ลองแวะเดินเล่นข้างทางดูก่อนก็ได้ จุดสำคัญคือการพาตัวเองเนี่ยออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ มันจะช่วยทำให้ความเครียดของเราเนี่ยลดลงได้นะครับ บางคนเนี่ยพยายามที่จะทำในสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่สำคัญตลอดเวลานะครับ แต่ชีวิตจริงของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ productive มากขนาดนั้นได้เนาะ แน่นอนว่าในแต่ละกิจกรรมของเราอ่ะเราก็ควรที่จะเริ่มทำในสิ่งที่มันไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยอ่ะ แค่ทำในสิ่งที่อยากทำเท่านั้นอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องสร้างรายได้ ไม่ต้องรู้สึกว่าฉันจะต้องดีมากขึ้นเก่งมากขึ้นอ่ะ ไม่จำเป็นเลยนะครับ แค่อยากทำแค่นั้นพอ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ความเครียดของเราเนี่ยที่มันก่อตัวอยู่ในหัวเนี่ย ที่มันกำลังทับถมกันไปเรื่อยๆเนี่ย มันถูกสะสางออกไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ ความรู้สึกของใครก็เป็นของผู้นั้นเพียงผู้เดียว ไม่จำเป็นต้องนำมาเปรียบเทียบกันเลย เรื่องเนี้ยมันค่อนข้างสำคัญเนาะ ถ้าเราจะใช้ชีวิตให้มันยากเนี่ย ก็คือเราต้องเอาความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยมาเข้าตัวเรา มาคิดว่าเฮ้ยเราต้องเข้าอกเข้าใจเขา ใส่ใจเขาใส่ใจเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันเลยทำให้ตัวเราเนี่ยทุกข์ไปโดยปริยาย ทั้งๆที่เรื่องเหล่านั้นอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนของเราเนี่ย สิ่งที่เราทำได้นะครับ คือพยายามที่จะอยู่ภายนอกความรู้สึกของเขาเนาะ แล้วก็ให้เห็นว่าเออเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ สิ่งเนี้ยมันจะเซฟกับใจเรามากกว่า อย่าพยายามเอาใจลงไปเล่นมากจนเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่แตกต่างจากเขาเลยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราไม่ควรที่จะเปรียบเทียบกันเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามีความสุขอยู่ดีแล้วอะครับ เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเฮ้ยคนอื่นเขาจะมีความสุขกับเราไหม เราจะมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเรามัวแต่คิดแบบเนี้ยนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะไม่มีความสุขจริงๆหรอก ความรู้สึกของเราเนี่ยสำคัญกับเรามากๆนะครับ เราควรให้เกียรติความสัมพันธ์ของเรากับตัวเองมากๆว่าเออฉันมีความรู้สึกแบบเนี้ยก็ยอมรับแล้วก็ดื่มด่ำมันไปเต็มที่ อย่าไปพยายามที่จะมองคนอื่นมากๆนะครับ อยู่รอดอย่างยอดเยี่ยมจากการเปลี่ยนจากคนที่พยายามมากเกินไป เป็นคนที่พึ่งพาผู้อื่นเมื่อยามจำเป็น คนที่อยู่รอดได้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะทำด้วยตัวคนเดียวได้เนาะ เราจำเป็นจะต้องพึ่งพาคนอื่นเมื่อยามจำเป็นทุกครั้งเลย สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องกล้าเอ่ยปากว่า เออ สิ่งเนี้ยฉันทำไม่ได้ ฉันอยากจะขอความช่วยเหลือ การเอ่ยขอแบบเนี้ย ผมคิดว่าถ้าเขาอยากจะช่วยเหลือเนี่ย เขาจะช่วยเหลือจริงๆครับ และเขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วย ว่าเขาเนี่ยมีค่าที่จะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไปทำให้เขาเดือดร้อน ไปทำให้เขายุ่งยากมากขึ้นอะ ถ้าเราไม่ใช่แบบผู้ขอมากจนเกินไป หรือพึ่งพาคนอื่นมากจนเกินไปอะ แค่เรานานๆครั้งที่จะขอพึ่งพาคนอื่นเนี่ย ผมว่าสิ่งเนี้ยทุกคนควรที่จะช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะครับ แล้วสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เรามีความสุขอยู่รอดได้ แล้วจะไม่จำเป็นต้องเหนื่อยมากจนเกินไป ไม่ต้องมาคิดว่าเฮ้ยทำไมชีวิตฉันต้องพยายามมากขนาดนี้เนี่ย สิ่งเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ถ้าอยากให้ผู้อื่นพอใจฝึกเลิกพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดสำคัญกว่าการพูด หนึ่งร้อยเท่า นะก็คือ ให้รู้จักเงียบนั่นเองครับ บางทีเนี่ยยิ่งเราพูดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยผู้อื่นเขาก็จะรู้สึกว่าไอเนี่ยมันพูดไม่หยุดเลยทำไมมันพูดอย่างเดียวมันพูดแบบไม่เคยฟังใครเลย การทำให้ผู้อื่นพอพอใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่การพูดเนาะแต่มันคือการเงียบมันคือการรับฟังมันคือการให้รู้ว่าเออสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคืออะไรมันคือการสะท้อน กลับไปแบบเนี้ยนะครับซึ่งสิ่งเนี้ยมันก็คือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาพอใจได้นะครับ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังแต่เป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นดังนั้นจงตั้งใจว่าฉันจะเป็นคนคว้าความสุขมาเอง ความคาดหวังของเราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่สามารถที่จะจัดการได้ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เพราะเรามัวแต่คาดหวังมัน แต่สิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยคิดว่าสิ่งเนี้ยเราสามารถควบคุมได้สิ่งเนี้ยเราสามารถสร้างขึ้นได้มันจะเอาอำนาจที่เราสามารถจัดการได้มามากขึ้นด้วยนะครับ ห้ามคาดหวังกับตัวเองมากเกินไปเราไม่สมบูรณ์แบบผิดพลาดบ้างแต่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ตัวนี้ก็สำคัญนะอย่างที่ผมพูดไปอะว่าต่อให้เราเก่งมากแค่ไหนอะ มันก็จะมีวันสักวันหนึ่งที่เราพลาดพลาดแบบมากๆเลยนะครับ เราก็ควรที่จะยอมรับว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องผิดพลาดแล้วก็ไม่สมบูรณ์แบบ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับมันจะทำให้เรายอมรับตัวเองได้ทุกแง่มุมซึ่งสุดท้ายปลายทางเนี่ยมันก็คือการรักตัวเอง ถ้าเรากำลังเกรงใจใครกันอยู่เนี่ยชีวิตเนี่ยมันเป็นของเราแล้วอย่า พยายามที่จะ ทำให้คนอื่นเขาพอใจมากจนเกินไปเนาะอย่าเกรงใจคนอื่นมากจนเกินไปเพราะสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนก็ต้องกลายเป็นเถ้าธุลีกันหมด มันไม่มีใครหรอกครับที่จะต้องอยู่ยืนคงกระพันต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลาต้องมีความสัมพันธ์เพราะตัวเองเป็นอมตะมันไม่มีใครหรอกครับสุดท้ายทุกคนจะต้องลงดินกันหมดจะต้องกลายเป็นผุยผงกันหมดสิ่งเหล่านี้นะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยได้ย้อนกลับมาว่าเออจริงๆแล้วที่เราใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยเรามีความสุขกับชีวิตของเราจริงๆใช่ไหมหรือเรามีความสุขเพราะว่าคนอื่นเขาบอกว่าเรามีความสุข สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะอย่าพยายามเกรงใจคนอื่นมากจนเกินไป ให้รู้จักการปฏิเสธบอกว่าไม่เยอะๆนะครับให้เราเนี่ยหันมาเห็นความสำคัญของเวลาที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ที่มันน้อยลงน้อยลงทุกๆวัน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เหนื่อยกับโลกใบนี้มากจนเกินไปนะครับ โอเคอันนี้ก็คือทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้นะครับที่ผมได้ตกตะกอนจากการอ่าน ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ยังมีอีกหลากหลายแง่มุมแล้วก็มีการตีความที่ได้อีกหลากหลายรูปแบบนะครับเพราะว่าที่ผมรีวิวเนี่ยมันก็คือการตีความของผมเพียงคนเดียวนะครับก็สามารถหาซื้ออ่านกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถซื้ออ่านกันได้อย่างง่ายดาย พอคุณ อ่านแล้วเนี่ยลองมาแบ่งปันกันได้นะครับ ว่าอ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้าง อ่านแล้วได้อะไรบ้างนะครับ คุณมีความทุกข์ยังไงบ้างนะครับ แล้วคุณมีพยายามที่จะฝืนตัวเองมากจนเกินไปหรือเปล่า แล้วคุณพยายาม move on ยังไงบ้างนะครับ พยายามปรับปรุงเรื่องของการตึงเครียดทางร่างกายทางจิตใจทางการงานความสัมพันธ์ยังไงบ้างนะครับ ก็จะทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นได้นั่นเอง โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย โอเค ในหนังสือเล่มถัดไปจะเป็นหนังสือเล่มอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ